วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สกุลของเมฆ เมฆชั้นต่ำ ได้แก่ สเตรตัส เป็นแผ่นบางลอยแนวนอนคล้ายหมอก แต่ไม่ติดพื้น อาจก่อให้เกิดฝนตกปรอยๆ และฝนละออง คิวมูลัส เป็นก้อนหนา ก่อตัวในแนวดิ่ง สเตรโตคิวมูลัส เป็นก้อนย่อยสีเทาหรือสีขาว มักเรียงติดกันเป็นแพ คิวมูโลนิมบัส เป็นเมฆก้อนใหญ่ที่อาจทำให้เกิดฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และฝนตกหนักได้ เมฆชั้นกลาง ได้แก่ นิมโบสเตรตัส เป็นแผ่นหนาสีเทาดำ ปกคลุมเป็นบริเวณกว้าง ทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่อง แอลโตคิวมูลัส เป็นก้อนสีขาว อยู่รวมกันคล้ายฝูงแกะ มีช่องว่างระหว่างก้อนเล็กน้อย แอลโตสเตรตัส เป็นแผ่นหนา ปกคลุมท้องฟ้าบริเวณกว้าง ส่วนมากมีสีเทา เมฆชั้นสูง ได้แก่ ซีโลคิวมูลัส สีขาวเป็นก้อนลอนคลื่น หรือเป็นริ้วไม่มีเงา ซีโรสเตรตัส เป็นแผ่นสีขาวปกคลุมท้องฟ้า ทำให้เกิดดวงอาทิตย์ทรงกลด ซีรัส ประกอบขึ้นด้วยผลึกน้ำแข็ง บางชนิดมีลักษณะเหมือนขนนก